Hi everyone, welcome to my channel. This is Natcha NCS. I'm so really excited because I stay with the new Porsche Macan. This car is 2022 model years and this car has improved more options and horsepower. Today, I am going to review this car. Here we go. เดี๋ยวเรามาชมภาพรวมของเจ้าตัว The New Macan กันนะคะ ซึ่ง The New Macan เนี่ยก็เป็นรถ Compact SUV เป็นรถที่เน้นในเรื่องของการขับสปอร์ตนั่นเองค่ะ และคันนี้เนี่ยรุ่นนี้เนี่ยเขาก็ได้เปิดตัวครั้งแรกในปี 2014 นะคะ และโฉมนี้ก็จะเป็น model year 2022 ค่ะ และรุ่น Macan เนี่ยณตอนนี้เนี่ยจะมีทั้งหมดอยู่ 3 รุ่นเช่นกัน นั่นก็คือรุ่น Macan Macan S และก็ Macan GTS นะคะ แล้ว Macan Turbo ล่ะอยู่ไหน ตอนนี้นะคะก็คือในส่วนของ model year 22 เนี่ยเขาเลิกผลิตรุ่นนี้แล้วนะคะ ซึ่งรุ่นท็อปนะตอนนี้ก็คือจะเป็นเจ้าตัว Macan GTS นั่นเองนะคะ แต่ตอนนี้Natchaก็อยู่กับรุ่น Macan นะคะ ซึ่งเป็นรุ่นเริ่มต้นนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มชมภาพรวมกันก่อนเลยค่ะ ด้วย Porsche Macan โฉมนี้นะคะ เขาก็ได้เพิ่มแรงม้าขึ้นมานะคะ ก็คือแรงม้าอยู่ที่ 265 แรงม้านะคะ และด้วยตัวเครื่องของเขานั้นก็คือจะเป็นตัวเครื่อง 4 สูบเรียงนะคะ เครื่อง 2.0 ลิตรเทอร์โบชาร์จค่ะ ส่วนของ torque นะคะจะอยู่ที่ 400 นิวตันเมตรนะคะ แล้วก็0ถึง100 นะคะจะอยู่ที่ 6.2 วินาที และ top speed ของเขานั้นทำได้สูงสุดถึง 232 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยค่ะ ซึ่งสมรรถนะแบบนี้เนี่ยจัดว่าไม่เป็น 2 รองใครเลยนะคะ และก็เป็นรุ่นขับเคลื่อน 4 ล้อด้วยนะคะ ใครที่แบบว่าชื่นชอบในเรื่องของการขับสปอร์ตแบบสนุกนะคะ แต่ก็ยังอยากมีความเป็น Family เนี่ย รุ่นนี้ถือว่าตอบโจทย์เลย เพราะว่า Macan เนี่ยเขาได้ออกแบบมาจากต้นแบบเจ้าตัว 911 นั่นเองนะคะ ซึ่งเกียร์เนี่ยก็เป็นเกียร์ PDK ด้วยนะคะ เป็นเกียร์ 7 speed นั่นเองค่ะ ซึ่งจุดเด่นของเขาเนี่ยก็คือสามารถที่จะเปลี่ยนเกียร์ได้แบบลื่นไหลปื๊ดป๊าดนะคะ ตอบสนองเกียร์ได้แบบไวมากเลยค่ะ ซึ่งแน่นอนว่าหากใครได้ทดลองขับ หรือได้ครอบครองเป็นเจ้าของแล้วเนี่ยไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ บอกก่อนเลยว่ารถรุ่นนี้เนี่ย Macan นะคะ มาพร้อมกับสี Gentle Blue Metallic นะคะ ซึ่งเป็นสีน้ำเงินนะคะ มีสไตล์เป็นแบบสปอร์ตมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันที่ด้านหน้ากันเลยนะคะ โฉมนี้นะคะ เขาได้มีการเปลี่ยนแปลงได้แบบชัดเจนเลยนะคะ ถ้าเทียบกับโฉมที่แล้ว ซึ่งโฉมที่แล้วเนี่ยเขาจะเป็นช่องดักอากาศแบบ 3 ช่องที่แบ่งออกกันได้แบบชัดเจน ในขณะที่โฉมนี้นะคะ ชุดแต่งด้านหน้าของเขาเนี่ยได้มีการตกแต่งให้ดูเหมือนจะเชื่อมถึงกันนะคะ ดูเหมือนเป็นชิ้นเดียวกันพาดยาวแบบนี้นะคะ ซึ่งทำให้ภาพรวมของเขาเนี่ยดูเป็นหน้ายิ้มนั่นเองนะคะ คือเห็นปุ๊บเนี่ยรู้เลยว่าเป็นโฉมของปี 22 นั่นเองนะคะ ซึ่ง texture ของเขาเนี่ยก็คือจะเป็นสีดำด้านนะคะ แล้วก็ชุดแต่งด้านหน้าของเขาเนี่ยแต่งเป็นแบบ texture lava black นั่นเองนะคะ ที่มีความเป็นมิติมากยิ่งขึ้นนะคะ คือสวยลงตัวรับกันมากเลยเนาะ แล้วก็มีตรงนี้ด้วยนะคะ คั่นด้วยเขี้ยวของน้องนะคะ ที่เป็นสีเดียวกับตัวรถนั่นเองทำให้ภาพรวมของเขาเนี่ยเห็นได้แบบเป็นรอยยิ้มแบบชัดเจนนะคะ เป็นน้องกบที่มีรอยยิ้มมากยิ่งขึ้นนะคะ ถ้าเทียบกับโฉมที่แล้วเนี่ยก็คือแตกต่างได้อย่างชัดเจนเลยสำหรับใครนะคะที่อยากให้น้องเนี่ยดูยิ้มกว้างมากยิ่งขึ้น หรือดุดันมากยิ่งขึ้น คุณลูกค้าสามารถที่จะตกแต่งที่ Configurator ได้นะคะ ก็คือชิ้นตรงเนี้ยที่เป็นเขี้ยวเนี่ยจะกลืนไปกับชุดแต่งด้านหน้าของเขา จะทำให้รอยยิ้มของเขาเนี่ยกว้างมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ ซึ่งรถรุ่นนี้เนี่ยเขาก็ได้มีการปรับจูนแรงม้าได้แรงมากยิ่งขึ้น แล้วก็พัฒนาตัวเครื่องยนต์ได้ดียิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ ในส่วนของฝากระโปรงหน้าเจ้าตัว Macan นะคะ เราจะเห็นได้อย่างชัดเจนเลยว่าฝากระโปรงหน้าของเขาเนี่ยจะใหญ่จะกว้างครอบถึงไฟหน้าเลยนะคะเดี๋ยว Natcha จะเปิดให้ดูค่ะนี่เราจะเห็นได้เลยนะคะว่าจะมีช่องสำหรับเจ้าตัวไฟหน้านะคะ จะเป็นชิ้นหนึ่งเดียวกันเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของไฟหน้าของเจ้าตัว Macan กันเลยนะคะสำหรับไฟหน้าของเขาเนี่ยก็คือจะเป็นไฟหน้า LED 4 จุดนะคะ ที่เป็นแบบเป็นเส้นๆแบบนี้นะคะ ซึ่งทำให้ดูดุดันมากยิ่งขึ้น เขามีการตกแต่งไฟหน้าให้ดูแบบมีความโมเดิร์นมากยิ่งขึ้นนะคะ จะเห็นความแตกต่างได้อย่างชัดเจนเลย และโฉมนี้เนี่ยเขาก็ได้มีการยกเลิกเจ้าตัวไฟหน้า Matrix แล้วนะคะ ซึ่งตอนนี้ก็จะเป็นไฟหน้า LED 4 จุดเท่านั้นนะคะ ซึ่งคุณสมบัติของเขาเนี่ยก็คือจะเป็นไฟหน้า PDLS Plus นะคะ ก็คือหมุนเลี้ยวตามพวงมาลัย เวลารถสวนมานะคะ ไฟเขาก็จะหลบลงให้ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็คือจะเป็นไฟหน้าแบบเต็มระบบเลยค่ะ ในส่วนของไฟเลี้ยวตรงนี้นะคะ ก็คือจะเป็นไฟเลี้ยวแบบ 1 เส้นนะคะ ซึ่งก็มีการดึง DNA เจ้าตัว 911 มาใส่กับรุ่นนี้นะคะ ก็คือจะเป็นไฟ Daylight แล้วก็ไฟเลี้ยวในตัวด้วยนะคะ ซึ่งก็ประกอบกับชุดแต่งออกมาได้อย่างสวยและลงตัวมากค่ะ มาดูล้อแต่งกันเลยสำหรับล้อแต่งของรุ่นนี้นะคะ มาพร้อมกับลาย Macan S View นะคะ ซึ่งเป็นสี Neodyne นะคะ ออกสีทองทองที่ให้กลิ่นอายเหมือนกับยุค 90 กันเลยทีเดียวค่ะ ซึ่งเขาก็ได้มาใส่กับล้อลายนี้นะคะ ซึ่งเขาก็ตกแต่งเป็นแบบซี่ที่มันมีความเป็นแบบ 5 ก้านนะคะ ที่ทำให้ดูสวยลงตัวสปอร์ตมากๆเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของเจ้าตัวคาลิปเปอร์เบรกของเขาจะเป็นคาลิปเปอร์เบรกสีดำนะคะ ซึ่งเป็นเบรก 4 pot นั่นเองค่ะ แล้วก็มาพร้อมกับยางนะคะ เป็นยาง Pirelli นะคะ ซึ่งซีรีส์ยางของเขาก็คือจะเป็น 26545R20 ค่ะ แล้วมาในส่วนของกระจกมองข้างของรุ่นนี้กันเลยนะคะ ซึ่งทั้งชิ้นของเขาเนี่ยก็คือจะตกแต่งแบบวัสดุสีเดียวกับตัวรถนะคะ แล้วก็ไฟเลี้ยวของเขาเนี่ยก็จะตรงยาวมานะคะ ซึ่งทำให้ดูสวยดูสปอร์ตมากๆเลย แล้วก็ตรงนี้นะคะ ตรงก้านของเขาเนี่ยก็จะเป็นช่องตรงกลางนะคะ เพื่อทำการ aerodynamic นั่นเองค่ะ เรามาดูในส่วนของด้านข้างเจ้าตัว Macan โฉมนี้กันเลยนะคะ ภาพรวมที่เห็นเนี่ยก็คือยังคงดีไซน์เป็นแบบตัวถังเดิมเลยนะคะ ซึ่งมองแล้วเนี่ยก็คือยังคงความเป็นสปอร์ตโฉบเฉี่ยวในสไตล์แบบ Compact SUV นะคะ แต่สิ่งที่เพิ่มเติมก็คือเจ้าตัว Side Blade ของเขาเนี่ยได้มีการเพิ่ม texture ตรงนี้ขึ้นมานะคะ ซึ่งตกแต่งเป็นแบบ texture lava black นั่นเองนะคะ ที่ทำให้ดูมีมิติมากยิ่งขึ้น แล้วก็ขอบหน้าต่างของเขาเนี่ยก็คือจะเป็นขอบหน้าต่างแบบ Piano Black นะคะ ซึ่งทำให้ดูกลืนรับกับสี Gentle Blue ได้อย่างลงตัวค่ะ เรามาดูในส่วนของล้อหลังกันเลยนะคะสำหรับล้อหลังเนี่ยเจ้าตัวคาลิเปอร์เบรกเนี่ยจะเป็นคาลิเปอร์เบรก2 pot นะคะ แล้วก็มาพร้อมกับยางซีรีส์ 295 40 R20 ค่ะ ในส่วนของฝาถังเติมน้ำมันของเจ้าตัว Macan จะอยู่ฝั่งนี้นะคะ หรือฝั่งเดียวกับคนขับนั่นเองค่ะ ซึ่งก็เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะคะ เติมน้ำมันเนี่ยก็คือเราสามารถที่จะเติมเบนซิน 95 หรือว่าแก๊สโซฮอล์95 ก็ได้นะคะ ซึ่งถังน้ำมันของเขาเนี่ยก็คือจะอยู่ที่ 65 ลิตรนะคะ เดี๋ยวเรามาชมด้านท้ายอันหล่อเหลาเจ้าตัว Macan โฉมนี้กันเลยนะคะ แว็บแรกที่เห็นเนี่ยคือสวยมากๆเลยนะ มาพร้อมกับไฟท้ายยาวๆที่ใครเห็นเนี่ยเป็นต้องหลงใหลเลย เพราะว่าเป็นโฉมที่ทำได้สวยจริงๆนะ ไฟท้ายของเขาเนี่ยเป็นเสน่ห์เลย แต่สิ่งที่แตกต่างนะคะสำหรับเจ้าตัวโฉมที่แล้วกับโฉมนี้เนี่ยเขาได้เปลี่ยนชุดแต่งกันชนด้านหลังเนี่ยทั้งชิ้นเลยนะคะ ในขณะที่โฉมที่แล้วเนี่ยชุดแต่งกันชนท้ายของเขาเนี่ยจะมีความเรียบง่าย แต่ชุดแต่งโฉมนี้เนี่ยเขาได้มีการออกแบบมาให้ดูดุดันดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะคะ ตามด้วย texture lava black นั่นเองนะคะ ที่รับกับชุดแต่งด้านหน้าแล้วก็ด้านข้างได้อย่างลงตัวค่ะ โดยรวมเนี่ย Natcha พูดเลยนะ เป็นโฉมที่เขาปรับมาเนี่ยดูสวยขึ้นนะ อันเนี้ยเจ๋ง เริ่มตั้งแต่ด้านบนกันก่อนเลยนะคะสำหรับด้านบนตรงนี้เนี่ยก็คือจะเป็นสปอยเลอร์เจ้าตัว Macan นะคะ ที่เขานั้นได้ตกแต่งเป็นแบบสีดำ Piano Black นะคะ มาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่ 3 แบบนี้นะคะ ยาวๆมาเลย และไล่มาที่กระจกด้านหลังนะคะ มีไล่ฝ้าด้วย แล้วก็ที่ปัดน้ำฝนนะคะ จุดตรงนี้นะคะก็คือจะเป็น ที่เปิดฝากระโปรงนะคะ ก็คือเวลาเรากดปุ๊บเนี่ยเขาก็จะเปิดขึ้นออกมานะคะ ไฟท้ายนะคะ light strip ยาวๆ ที่ดูสวยดูลงตัวมากๆเลยนะคะสำหรับโฉมนี้นะคะ แล้วก็ตรงนี้เลยโลโก้ Porsche นะคะ ที่เขานั้นได้ออกแบบมาเป็นสี silver นะคะ มีความเป็น 3 มิติรับกับไฟท้ายได้อย่างลงตัวเลยนะคะ เวลาขับกลางคืนเนี่ยคือสวยมากเลยนะ เห็นไฟตรงๆยาวๆเนี่ยคือดูรู้เลยว่าเป็น Porsche นะคะ แล้วก็นี่เลย Macan นะคะ ซึ่งเป็นการบ่งบอกถึงรุ่นของแต่ละรุ่นที่ตกแต่งด้วยสี silver นะคะ แล้วก็ไล่ลงมานี่ จุดเปลี่ยนที่เราเห็นได้อย่างชัดเจนเลยก็คือ ชุดกันชนด้านท้ายนะคะ ที่เขานั้นได้มีการปรับแต่งออกมาให้ดูดุดันมากยิ่งขึ้น แล้วก็มีเซ็นเซอร์ด้านหลังนะคะ 4 จุด แล้วก็ป้ายทะเบียนตำแหน่งอยู่ตรงนี้ แล้วก็มีกล้องมองหลังด้วย คันนี้เนี่ยเขาได้เพิ่มออปชันที่เป็นกล้อง Surround View นั่นเองนะคะ และจุดนี้นะคะก็คือจะเป็นจุดของไฟทับทิม แล้วก็ไล่ลงมาตรงนี้นะคะ ก็คือจะเป็นชุดแต่งกันชนท้ายนะคะ ที่ตกแต่งด้วยวัสดุสีดำด้าน และท่อของเขาเนี่ยก็คือจะเป็นท่อแบบสี่เหลี่ยมนะคะ ซึ่งทำให้ดูแบบว่าดูเต็มมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ เราสามารถที่จะเพิ่มออปชันเป็น Sport Exhaust ได้นะคะ ซึ่งเป็นท่อคู่กลมๆ สามารถเลือกได้ที่ Configurator ค่ะ เดี๋ยวเรามาชมในส่วนของห้องเก็บสัมภาระท้ายรถกันนะคะ กดปุ่มนี้มันก็จะเปิดออกมาเลยค่ะ เขานั้นได้ทำช่องจุสัมภาระได้ใหญ่มากๆเลยนะคะ ซึ่งความจุของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ 458 ลิตรนะคะ จุของได้เยอะมาก เป็นรถ Compact SUV ที่เน้นขับสปอร์ตโฉบเฉี่ยวนะ แต่ว่าเขาก็มีความเป็นแบบ everyday use นะคะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าภายในเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ ก็เริ่มจากตรงนี้เลย มีช่องตาข่ายด้านข้างนะคะ ที่เราสามารถเก็บของได้แบบเล็กๆน้อยๆนะคะ ก็ถือว่าใส่ใจรายละเอียดอยู่เหมือนกัน แล้วก็ในส่วนตรงนี้เราเปิดออกมาปั๊บ ก็จะเป็นช่องโล่งๆแบบนี้ไปเลย ตรงนี้ก็คือจะเป็นในส่วนของ sub bass นะคะ เป็นของลำโพง Bose แล้วก็มีไฟนะคะส่องช่องสัมภาระด้านท้ายเนี่ย เวลาอยู่กลางคืนอย่างเงี้ย แล้วเราเปิดออกมาเนี่ยเขาก็จะช่วยให้เราเนี่ยมองเห็นของได้มากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ในส่วนของช่องตรงนี้เนี่ยเขามีแบบว่าขั้นๆนะ มันไม่ได้เรียบไปซะทีเดียวนะคะ ก็คือมันก็ทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะจุของได้โดยที่ไม่ต้องกังวลว่ามันจะไหลออกมา แล้วก็ตรงนี้นะคะก็คือจะเป็นที่บังสัมภาระนะคะที่เราสามารถที่จะใส่หรือว่าจะถอดออกก็ได้แล้วแต่สถานการณ์เลย ไอเทมลับนะคะ อยู่ตรงใต้ฝาเปิดช่องสัมภาระด้านท้ายนะคะ เราก็เปิดออกมาปึ๊บนี่ก็จะมีสามเหลี่ยม triangle นะคะออกมา ก็คือจะเป็นในส่วนของการช่วยเหลือฉุกเฉินนะคะ หากเกิดเหตุฉุกเฉินข้างทางเนี่ยเราก็สามารถกางออกมาเพื่อให้คนที่ผ่านไปผ่านมาเนี่ยได้เห็นนะคะ ประตูด้านข้างเนี่ยก็ยังคงความเป็น โฉมที่แล้วนะคะ เพิ่มเติมคือคันนี้เขาได้ใส่ชุดตกแต่งภายในเป็นคาร์บอนนั่นเองนะคะ ซึ่งพาดยาวแบบนี้มาเลย คือดูสวยดูสปอร์ตมากเลยนะ แนะนำว่าถ้าใครแบบว่าคลั่งไคล้คาร์บอนเนี่ยใส่ไว้ซะสุดยอดค่ะ ในส่วนของการใช้งานประตูด้านข้างนะคะ เขาก็ยังคงความเป็นเหมือนกับ Porsche รุ่นอื่นๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการ set memory เบาะนะคะ 1 2 แล้วก็เป็นรูปกุญแจนะคะ แล้วก็ที่เปิดประตูก็ยังเป็นเหมือนเดิม แล้วก็ตรงนี้ก็คือจะเป็นปลดล็อกรถนะคะ แล้วก็ล็อกรถ แล้วก็ในส่วนตรงแผงควบคุมตรงนี้ก็คือจะเป็นกระจกมองข้างกระจกหน้าหลังพับกระจกนะคะ ทุกอย่างยังคงเหมือนเดิม ซึ่งภายในก็คือจะตกแต่งด้วยแบบสีดำเดินได้ด้วยสีน้ำเงินนะคะ ซึ่งรับกับสีตัวรถได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ แล้วก็ตามด้วยลำโพง Bose นะคะ ที่เขานั้นได้ใส่มา และช่องตรงนี้ก็คือจะเป็นช่องใส่ของนะคะ ที่ใส่ของได้เยอะกว้างอยู่เหมือนกันนะ เอาจริงๆทำออกมาได้แบบลงตัวมากค่ะ ตอนนี้นะคะ Natcha ก็ได้อยู่ภายในเจ้าตัว Macan ปี 22 แล้วนะคะ ซึ่งความรู้สึกที่ Natcha ได้นั่งเนี่ย คือมันมีความเป็นแบบ รถสปอร์ต SUV ที่นั่งได้สบายมากๆเลยนะคะ ถึงแม้ว่าภายนอกเนี่ยรูปทรงจะดูเล็กกระทัดรัดนะ แต่ว่าพอ Natcha ได้ลองนั่งแล้วเนี่ย มันค่อนข้างที่จะสบายมากๆเลย ใครที่มองหารถ Compact SUV สไตล์แบบเน้นขับสปอร์ตก็ได้ Everyday Use ก็ได้ คันนี้ถือว่าตอบโจทย์มากๆ และราคาก็ดีมากด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูในความเปลี่ยนแปลงของเจ้าตัวรุ่นนี้นะคะ ในส่วนของภายใน สิ่งที่เห็นได้อย่างชัดเจนเลยก็คือ ตรงแผงควบคุมคอนโซลตรงกลางนะคะ เขานั้นได้เปลี่ยนมาเป็นแบบเรียบๆเลย สไตล์แบบโมเดิร์นมากยิ่งขึ้น เหมือนกับตัว Cayenne เลยนะคะ คือแบบคล้ายกันเลย ซึ่งทำให้ดูสวย ดูโมเดิร์น ดูทันสมัยมากยิ่งขึ้นนะคะ การใช้งานของเขาเนี่ยก็คือจะเป็นแบบกึ่งกดกึ่งทัชสกรีนนะคะ ดูสิ คือเขาอัปเกรดออกมาได้แบบใหม่ขึ้นจริงๆนะ อันนี้คือเห็นแล้วแบบว้าวเลยดีมาก จากโฉมที่แล้วเนี่ยจะเป็นแผงควบคุมแบบปุ่มเยอะๆนะคะ ปุ่มจะมีหลายปุ่มเลย ถ้าใครได้เคยเห็นเนี่ย ก็คือความแตกต่างจะเห็นได้อย่างชัดเจน แล้วก็ตามด้วยพวงมาลัยนะคะ ที่เขานั้นได้ปรับเจ้าตัว Switch Mode เนี่ยเป็นแบบ 992 นะคะ มาพร้อมกับนาฬิกา Sport Chrono Package นั่นเองนะคะ โดยรวมนะ Natcha มองว่าด้วยวัสดุด้วยภายในการออกแบบหลาย ๆ อย่างเนี่ย Natcha ว่าสมกับ Porsche รุ่นเริ่มต้นเลย ใครที่มองหารถ Porsche คันแรกเนี่ย คันนี้คือตอบโจทย์ เราสามารถที่จะอัปเกรดเบาะอัปเกรดสีภายนอกภายในได้แบบตามใจชอบเลยค่ะ ในการออกแบบดีไซน์ของเจ้าตัวหน้าปัดของ Macan นะคะ เขาก็ยังคงความเป็นคลาสสิกกึ่งอนาล็อกนะคะ เป็น 3 หน้าปัดตรงนี้ ตามด้วยหน้าจอ PCM นะคะ ที่เป็นขนาด 10.9 นิ้ว เจ้าตัว Switch Mode นะคะ ที่เราสามารถปรับเปลี่ยนโหมดได้ผ่านตรงนี้นะคะ แล้วเราเปลี่ยนโหมดนะคะ เขาก็จะขึ้นหน้าจอตรงนี้เลย ว่าเป็นโหมดสปอร์ตโหมด normal นะคะ ก็คือเลือกได้เลย แล้วก็ตรงนี้จะเป็นปุ่ม Sport Response นะคะ ที่เขานั้นใช้แซงชั่วขณะนะคะ 20 วินาที รอบเนี่ยเขาจะตีสูงขึ้นนะคะ หากเราแซงพ้นแล้วเนี่ยแล้วเราอยากหยุดเราก็กดมันก็จะกลับมาเหมือนเดิม นะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเขาก็ได้ปรับมาเป็นแบบโฉม 992 นะคะ เห็นได้อย่างชัดเจนเลยมาพร้อมกับเจ้าตัวนาฬิกา Sport Chrono Package ด้วย นะคะ แล้วก็พวงมาลัยนะคะ ก็จับออกมาได้แบบทะมัดทะแมงยังคงความเป็นสปอร์ตเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับไฟเลี้ยวนะคะ แล้วก็ที่ปัดน้ำฝน Paddle Shift นะคะ แล้วก็มี Cruise Control ด้วยค่ะ พวงมาลัย multifunction ที่เราสามารถสั่งคำสั่งต่างๆ ได้ภายในตัวรถนะคะ ในส่วนของหน้าจอนะคะ การใช้งานของเขาเนี่ยก็ยังคงเหมือนเดิมอยู่นะคะ นี่ไม่ว่าจะดู Navigator ฟังเพลงโทรเข้าโทรออกนะคะ เราก็สามารถที่จะกดเลือกคำสั่งได้ และตรงด้านล่างตรงนี้เนี่ยเดิมจะเป็นปุ่มนะคะ เขานั้นได้ออกแบบมาเป็นแบบทัชสกรีนนะคะ ซึ่งทำให้ดูหรูหราดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะคะ คืออันเนี้ยคือเป็นการอัปเกรดได้แบบดีมากๆเลยนะ ช่องปรับแอร์ก็คือปรับแบบ manual นะคะ ก็ดูง่ายต่อการใช้งาน ไล่ลงมาค่ะ ตรงนี้ก็คือจะเป็นระบบ ต่างๆ ก็คือจากเดิมเนี่ยเป็นปุ่ม ตรงนี้ก็คือจะเป็นทัชสกรีนนะคะ ก็คือเปลี่ยนออกมาได้แบบชัดเจน สามารถที่จะปรับแอร์ได้นะคะสองฝั่งนะคะ แล้วก็สามารถที่จะเลือกโหมด Off Road นะคะ แล้วก็ Lane Departure แล้วก็มี Auto Start Stop นะคะ แล้วก็ปรับความหนืดความ firm ของโช้คได้นะคะ นี่ปรับผ่านตรงนี้เลย ไฟฉุกเฉินนะคะ แล้วก็เกียร์นะคะ ก็คือยังคงเป็นเกียร์แบบตำแหน่งนี้อยู่ ยังคงให้ความสปอร์ตความดุดันนะคะ เป็นเกียร์ 7 speed PDK ที่เขานั้นสามารถที่จะปรับเปลี่ยนเกียร์ได้แบบลื่นไหลปื๊ดป๊าดตอบสนองไวนะคะ พูดเลยว่าขับสนุกจริงๆนะสำหรับ Macan พูดเลยว่าไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ ไล่ลงมานะคะ ตรงนี้ก็คือจะเป็นช่องเก็บของเล็กๆน้อยๆนะคะ ก็ถือว่าโอเคนะ ก็ไม่ได้ลึกแล้วก็ไม่ได้ตื้นเกินไปนะคะ ตรงนี้ก็คือจะเป็นช่องวางแก้วน้ำนะคะ วางได้ 2 แก้ว วางได้ลึกมากเลยนะ อันนี้ work เลย แล้วก็ตรงนี้จะเป็นที่พักแขน เปิดออกมานะคะ ก็คือจะเป็นช่องเก็บของนะคะ ที่ค่อนข้างที่จะลึกอยู่เหมือนกันนะคะ สามารถที่จะใส่โทรศัพท์ได้นะคะ มีช่อง USB C นะคะ ที่มี 2 ช่อง สามารถที่จะชาร์จแบตได้ 2 จุด แล้วก็ช่อง SD card นั่นเองค่ะ ในส่วนของแผงควบคุมด้านบนนะคะ เขาก็ยังคงความเป็นแบบห้องสไตล์ห้องนักบินนะ คือไฟของเขาเนี่ยทำออกมาได้แบบสวยมากๆเลยนะคะ ซึ่งตรงเนี้ยเขาจะมีปุ่มไว้ออกคำสั่งต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น เปิดหลังคาแก้วเปิดม่านนะคะ ก็สามารถที่จะเปิดได้ เวลาเราแบบอยากกินลมชมวิวอย่างเงี้ยค่ะเราก็กดกึกเดียว แล้วเขาก็จะเปิดออกมานะคะ ซึ่งก็สามารถที่จะโผล่ไปได้ นี่เปิดได้แบบไปครึ่งหนึ่งเลยนะโหเยอะมากเลย อันนี้ถือว่า มีออปชันนี้ไว้เนี่ยคือคุ้มมากๆเลยนะคะ แล้วก็คันนี้เนี่ยเขาก็ได้ใส่โลโก้ปั๊มโลโก้หัวเบาะนะคะ เวลาเราเซลฟี่เนี่ยแล้วก็เห็นโลโก้ Porsche นะคะ ในส่วนของการตกแต่งค่ะเขาก็ได้ใส่ seat belt เป็นสีน้ำเงินนะคะ ซึ่งรับกับสีภายนอกได้อย่างดีเลยนะ คันนี้เขาบ่งบอกเหมือนแบบเป็น character แบบ gentleman นะ ดูดีเลย แล้วก็ภายในนะคะเขาก็ได้ตกแต่งเป็นแบบคาร์บอนนะคะ อันนี้สวยมากเลยนะ แนะนำเพิ่มได้ก็ดีนะ สวยเพราะนอกจากจะได้ความสวยแล้วเนี่ยยังลดน้ำหนักตัวรถได้ด้วยนะ ตอนนี้นะคะ Natcha ก็มาอยู่ด้านหลังเจ้าตัว Macan แล้วนะคะ เอาจริงนะ หลายท่านก็คงกังวลเนาะว่าสำหรับเจ้าตัว Macan เนี่ย Compact SUV เนี่ยไซส์จะดูกระทัดรัดนะ แต่พอ Natcha ได้ลองนั่งแล้วเนี่ยดูกว้างกว่าที่คิดนะ หรืออาจจะเป็นเพราะว่าคันนี้ได้เพิ่มออปชันหลังคาแก้วด้วย Natcha มองว่าถ้าใครที่แบบอยากได้ Macan แต่ว่าไม่อยากให้มันดูแคบหรืออะไรแบบเนี้ยเพิ่มไว้ก็ดีนะคะ เพราะว่ามันช่วยได้เยอะจริงๆ ซึ่ง Natcha เนี่ยสูง 167 นะคะ ได้นั่งแล้วเนี่ยคือ headroom เนี่ยเหลือๆเลย สบายมาก legroom สามารถ movement ได้แบบอิสระ เต้นเต้นด้วย <laughs> ก็คือเราสามารถที่จะ control ได้แบบสบายๆเลย และก็มีสิ่งอำนวยความสะดวกนะคะ ก็คือนี่เลยที่วางแก้วน้ำนะคะ 2 ช่องสามารถที่จะพักแขนก็ได้นะคะ ก็คือถือว่าใช้ได้เลย แล้วก็ตรงนี้เราสามารถที่จะเปิดช่องตรงกลางนะคะ เวลาเราแบบลืมสัมภาระด้านท้ายเนี่ย เราก็สามารถที่จะเข้าไปหยิบ ไปเลือกได้เลย ไม่ต้องแบบว่าออกนอกประตูแล้วอ้อมข้างหลังไปนะคะ ถือว่าเป็น Compact SUV ที่ตอบโจทย์ทุกด้าน อากาศเมืองไทยนะคะ ร้อนๆนะคะ เขาก็มีม่านให้นะคะ แต่ว่าเป็นม่านแบบ manual นั่นเองนะคะ ซึ่งการเปิดของเขาก็จะเป็นเปิดปิดแบบ manual คือไม่ต้องกังวลเลยค่ะว่ามันจะพัง มันใช้งานง่ายมาก เปิดปุ๊บ เกี่ยวปั๊บจบ แล้วก็แอร์นะคะ เราก็ปรับเป็นแบบ manual เอาจริงนะ Natcha ชอบปรับ manual มากเลยนะ มันปรับง่าย มันใช้งานง่ายอะค่ะ แล้วก็ปรับอุณหภูมินะคะ คันนี้เนี่ยคือเขาจะเป็นปรับแอร์3โซนนะคะ คือด้านหน้า 2 ด้านหลัง 1 เราก็สามารถที่จะปรับได้ ไล่ลงมานะคะ ก็คือจะเป็นช่อง USB-C นะคะ ซึ่งเราสามารถที่จะชาร์จแบตได้ 2 จุด ในส่วนของการพับเบาะนะคะ เราสามารถที่จะพับเบาะในลักษณะ 40 20 40 ก็ได้นะคะ ซึ่งมันครบตอบโจทย์จริงๆ พอได้พับแล้วเนี่ย คือโล่งมากๆเลยนะ โดยรวม Natcha มองว่าเป็นรถ Compact SUV ที่เน้นขับสปอร์ตก็ได้ รถครอบครัวก็ได้นะ จริงๆ มัน everyday use ได้เลย เพราะว่า Natcha นั่งข้างหลังเนี่ย ก็คือนั่งสบายนะ ช่องจุสัมภาระด้านท้ายก็จุของได้เยอะ แล้วนั่งด้านหน้าเนี่ยก็คือนั่งสบาย Natcha ว่าคันเนี้ยครบจบ Porsche Macan เหมาะกับใครบ้าง แน่นอนค่ะว่าหลังจาก Natcha ได้พาชมรถรุ่นนี้แล้วนะคะ Natcha มองเห็นถึงเรื่องของการใช้งานได้อย่างครบเครื่องเลย ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการขับขี่สนุก คล่องตัว รถครอบครัวก็ได้ Everyday use ก็ได้นะคะ และที่สำคัญก็คือเป็นเครื่องยนต์ล้วนที่ดูแลง่าย และราคาก็ดีนะคะ ออฟโรดก็ได้อีก ลุยน้ำก็ได้นะคะ ขับขี่ก็ง่ายด้วย ใครที่มองหารถ Porsche คันแรกนะคะ ก็ต้องเป็นรุ่นนี้เลย Porsche Macan นะคะ ที่ครบตอบโจทย์ด้วยราคา 4,690,000 บาท ซึ่งแน่นอนค่ะว่าคุ้มแน่นอนนะคะสำหรับคันนี้เนี่ยก็คือ Natcha จะนึกถึงแบบกลุ่มลูกค้าที่แบบว่าเป็นวัยรุ่นอย่างเงี้ยก็ได้ หรือว่าคุณผู้หญิงนะคะที่แบบว่าหารถคันเล็กๆเนี่ยก็จะเป็นเจ้าตัว Macan ก็ได้เหมือนกัน แล้วก็ครอบครัวที่มองหารถ Porsche คันแรกนะคะ ก็ได้เหมือนกันเพราะว่าหลังจากที่ Natcha เนี่ยได้ลองนั่งดูช่องจุสัมภาระด้านท้ายเนี่ยคือมันครบจริงๆนะ คือแบบนั่งก็สบายข้างหลังก็ไม่ได้แคบขนาดนั้น Natcha พูดเลยค่ะว่าครบตอบโจทย์แน่นอนสำหรับใครนะคะที่สนใจรถ Porsche นะคะ สามารถติดต่อ Natcha ได้ตามเบอร์โทรนี้เลยค่ะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์กด Subscribe ช่อง Natcha NCS เพื่อไม่พลาดข่าวสาร Porsche ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวไปก่อน ไว้เจอคลิปหน้านะคะ ว่า Natcha นั้นจะรีวิวรถอะไรเนาะเอาเป็นว่าบ๊ายบาย ขอตัวก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ